สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่าน หลังจากที่ราคาทำไฮไว้เมื่อวานนี้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญเนาะขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญแล้วยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับ มีการย่อตัวลง การย่อตัวลงนี้คือการกลับตัวลงหรือย่อตัวลงเฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปตามดูด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราครับ หนังสือเล่มนี้มี ห้า เทคนิคด้วยกันนะครับ ในการที่จะเรียนรู้ฝึกฝนไปด้วยกัน ใครมีแล้ว หยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ ไว้ข้างตัวครับ เดี๋ยวเราจะได้เปิดกันด้วย ฟิโบนัชชี แล้วก็ Trend Line แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ หลายๆเทคนิคเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยเลยนะครับ เป็นการเรียนรู้แบบฟรีๆที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็ใช้หนังสือเล่มนี้เป็นแบบเรียนนะครับ ใช้เป็นแบบเรียน เพราะฉะนั้นใครไม่มีก็ทักไปที่แอดมินครับ ทักไปที่แอดมินครับ แล้วก็ให้จัดส่งหนังสือให้ด่วนเลย เพราะว่าอันนี้คือแบบเรียน ถ้าท่านไม่มีแบบเรียน ท่านก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง โอเคนะ ทุกท่านไปต่อนะครับ แนวโน้มว่าอย่างไร ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ ขอหัวใจนะครับ แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แนวโน้มเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เช่นนั้นครับ เทคนิคต่างๆ สามารถที่จะบอกเราได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ทุกๆท่านต้องรู้ว่าเทคนิคดูอย่างไร ใช้อย่างไร เรียนรู้อย่างไร เนื้อหามีอะไรบ้าง เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแบบฟรีๆที่หน้าเพจนี้ด้วยกันนะครับ ไปดูกันต่อเลย <coughs> ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาใช้ <coughs> trend line นะครับ ในการตีแนวโน้มไปด้วยกันครับ แนวโน้มนะตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้ม อ่า เราได้เทรนใหม่แล้วจากจุดสามจุดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านบางท่านนะครับ ก็จะใช้วิธีการตีแบบนี้ครับ อ่า วิธีการตีแบบนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็จะมาถามสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ว่าวิธีตีแบบนี้ถูกหรือผิด จากจุดไฮตรงนี้ครับ ลากผ่าน อึ๊บ <coughs> แบบนี้ครับ แล้วโคลนนิ่งเส้น เอามาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ ถามสมาชิกว่าวิธีลากแบบนี้ถูกหรือผิดครับ อ่าตอบกันเข้ามาเลยใครที่เข้ามาแล้วตอบกันเข้ามาเลยวิธีตีแบบนี้ถูกหรือผิดครับ คุณยุทธขอเฉลยเลยครับว่าผิดครับวิธีตีแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดทำไมถึงผิดครับ เราลากเทรนจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรา นะครับจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราบอกว่าการตีเทรนด้วยวิธีของคุณยุทธจะต้องใช้จุดสามจุดนะครับต้องใช้จุดสามจุดโดยสองจุดจะอยู่ด้านเดียวกันส่วนอีกหนึ่งจุดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วต้องอยู่ตรงกลางระหว่างจุดสองจุด เข้าใจใช่ไหมครับสองจุดอยู่ด้านเดียวกันนะครับลากได้หนึ่งเส้นส่วนจุดฝั่งตรงข้าม จะมีหนึ่งจุดซึ่งจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสองจุด เพราะนั้นถ้าจุดหนึ่งจุดฝั่งตรงข้ามมันไม่อยู่ตรงกลางระหว่างสองจุดก็ถือว่า ผิด โอเคนะแล้วเราทีนี้เรามาดูกันต่อครับใครเข้าใจกดห้ามาคนละหนึ่งตัวเลยตรงนี้ครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ นะตรงนี้เราก็จะเห็นว่า จุดสองจุดน่ะ มันอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ถูกไหมครับถูกต้องนะครับนี่คือจุดสองจุดที่อยู่ที่ด้านบน เสร็จแล้ว อีกจุดหนึ่งอ่ะที่เราตีอ่ะมันอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับมันอยู่ระหว่างจุดสองจุดด้านบนไหมไม่ครับ no no มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นภาพไหมครับไม่ได้อยู่ระหว่างจุดสองจุดเพราะฉะนั้นวิธีตีเทรนแบบนี้จึงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง โอเคนะ นะครับแล้วทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยรู้ทันทีว่า ว่าการตีแบบนี้ไม่ถูกพอมันไม่ถูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยเทรนมันก็ไม่แม่นบางคนก็บอกว่า trend line ใช้ไปไม่แม่นเลย ตีไปก็ไม่เห็นจะถูกต้อง ก็ท่านตีผิดวิธีใช่ไหมครับก็ท่านตีผิดวิธีถ้าท่านตีถูกวิธีแล้วตีให้มันตรงกับจุดที่ต้องตีเนี่ยมันจะแม่นทันทีเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยบางท่านก็บอกว่านี่ไงรับอยู่นะมันรับอยู่นะ อ่าพอดีมันท่านท่านกำลังมโนถึงมันอยู่ไงครับว่าว่าเฮ้ยมันรับอยู่นะเปล่ามันรับอยู่เพราะฟิโบนัชชีครับมันไม่ยับรับอยู่เพราะ trend line เพราะนั้นวิธีตีแบบนี้จึงไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นการตีเราก็เลยต้องรู้ด้วยว่าตีแบบไหนถูกนะครับ นะครับง่ายๆแค่นี้ครับจำง่ายๆครับจุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ สองจุดอยู่ฝั่งเดียวกันอีกสองอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงกลางระหว่างสองจุดฝั่งตรงข้าม เท่านี้เลย ดังนั้น trend line day จึงอยู่ตรงนี้ครับ สองจุดตีไปเลยแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดท่านบอกว่าท่านจะตีแบบแบบสามจุดนะครับท่านก็ต้องตีแบบนี้เนาะ นี่ท่านก็ต้องตีแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ มาจากไหน มาจากข้างบนหนึ่งจุดนะครับ สองจุดนี้ เพราะว่ามันมี pivot show ล่าสุดใช่ไหมครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นนะครับ เราก็โคลนนิ่งเส้น เอาไปไว้ที่ด้านล่างนะครับ ฮึบ อ่า โคลนปึ้ง แล้วเราก็เอาไปไว้ที่ด้านล่าง แบบนี้ครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ ถ้าจะใช้จุดสามจุด ล่าสุดก็คือจุดสามจุดนี้ครับ เห็นภาพไหมครับว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบหก เนี่ย อยู่ระหว่างสองจุดด้านบนนะครับ อยู่ระหว่างสองจุดด้านบน เราก็จะได้เทรนออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตีให้ถูกที่ด้วยนะครับ ให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ อ่า เมื่อเข้าใจวิธีแล้วเราไปต่อนะครับ นี่ก็คือราย day เนาะ ราย day อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปดูกันต่อด้วยรายสี่ชั่วโมง รายสี่ชั่วโมงเทรนว่าอย่างไร รายสี่ชั่วโมงมาแล้ว ตีเลยครับ ไม่ต้องรังเล ไม่ต้องรีรอใดๆทั้งสิ้น จุดสองจุด ตีเส้นเทรนได้ เอาไว้ตรงไหนดีครับ ข้างล่างหรือข้างบนครับ เราก็ต้องเอาไว้ที่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ฮึบ ลากผ่านไปเลยแบบนี้ โอเคนะ แบบนี้นะครับ ให้เป็นสีแดง อ่า แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้น เอาไปไว้ที่ด้านบนนะครับ ด้านบนต้องไว้ตรงไหนครับ ไว้ตรงจุดหนึ่งจุดที่อยู่ระหว่างจุดสองจุดก็คือตรงนี้ นี่พัน เท่าไหร่เนี่ย พันเก้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ลากออกมาให้มันยาวๆมานิดนึง เราจะเห็นว่าอะไรครับ เราจะเห็นว่าณเวลานี้เนี่ย time frame รายสี่ชั่วโมง เส้นสีแดงเนาะ คู่ขนานสีแดงเนาะ สมาชิก ราคาทะลุเทรนคู่ขนานสีแดงออกไปข้างนอกแล้ว เห็นภาพไหมครับ สมาชิกทุกท่าน ราคามันหลุดออกไปแล้วนะครับ นี่ก็คือราคาเนาะ ลงมาเด้งขึ้นไปแล้วลงมาแล้วตอนนี้เนี่ย มันทะลุเห็นภาพไหมครับ มันทะลุออกไป ตรงนี้เลย มันทะลุออกไปแล้ว มีใครไม่เห็นมั้งเนี่ย เราตีเทรนกันมาทุกวันนะครับ เราตีเทรนเส้นเทรนกันมาทุกวันนะครับ หวังว่าสมาชิกจะเห็นว่าการทะลุเทรนนี้เนี่ย มันเลยทำให้ราคาเนี่ยมัน break up ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะ การทะลุเนี้ยทะลุเมื่อไหร่ครับ ทะลุเมื่อวันศุกร์นะครับ ที่ราคาปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เหรียญน่ะ นั่นคือแท่งแรกแท่งเขียวแท่งนี้เนาะ แล้วก็เป็นการทะลุออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอทะลุเสร็จแล้วเนี่ย แล้วยังไรต่อ แล้วไม่มีการย่อตัวลง เห็นภาพไหมครับ พอทะลุเสร็จแล้วย่อตัวลง นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาดูต่อว่า เอ๊ะ ราคามันจะขึ้น ใช่ไหม หรือมันแค่เบรกหลอกแล้วกลับเข้ามาใหม่ ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่สมาชิกจะต้องดูให้ดีๆ เพราะอะไรครับ เพราะราคามันลงมาทดสอบเทรนสีฟ้า เห็นภาพไหมครับ ราคาลงมาทดสอบเทรนสีฟ้าตรงนี้นะครับ พอมันทดสอบแล้ว มันยังไม่ผ่าน ก็คือยังไม่หลุดลงไปนะครับ มันยังไม่หลุดเทรนสีฟ้าลงไป จึงมีการเด้งกลับ มีการเด้งกลับดีดตัวกลับนะครับ มีแรงซื้อดันตัวกลับนั่นเอง การดันตัวกลับนี้เนี่ย ถ้าหมดแรงดันกลับเมื่อไหร่เนี่ย แล้วมีการลงมาเนี่ย แบบลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ มีการลงมาลักษณะแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถมองได้สองทางครับ เราสามารถมองได้สองทาง นั่นคืออะไร อ่า เรามาดูไปด้วยกันเลย อึ๊บ แบบนี้ครับ นะครับ ราคาลงมา ใช่ไหม ใช่ จากนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ราคาลงมา ทดสอบเทรนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญ แล้วดีดตัวกลับ การดีดตัวกลับนั้น พิจารณาได้สองทางครับ สองทางอย่างไร สองทางก็คือ หนึ่ง หนึ่งก็คือ ขึ้นต่อ สองก็คือ ลงมา การลงมานี้เนี่ยนะครับ การลงมาตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับ สมาชิกทุกท่าน การลงมาตรงนี้ตามหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ เรียกกรณีนี้ว่าอะไรครับ อ่า พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยสิ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการ โทแบ็ก เป็นการโทแบ็กครับ คำว่าโทแบ็กก็อยู่ในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ หน้าที่เท่าไหร่สมาชิกลองไปเปิดหาดูนะครับ พอดีไม่ได้หาไว้เผื่อนะครับ มันอยู่ในเรื่องของเทรนด์เนาะ แล้วก็เป็นการโทแบ็กกลับมาของราคาทองคำนะครับ ของราคาเนาะ อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ โทแบ็กกับพูลแบ็กนะครับ อยู่ในห้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สมาชิกก็ลองเปิดไปอ่านดูนะ ไปทบทวนดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองกรณีนี้สมาชิกเชียร์ว่ามันจะเป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองครับ ไหนอยากรู้ว่าสมาชิกเชียร์ว่าเป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองครับ คุณนัท คุณนัทเชียร์เป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองอยู่ครับ เพราะว่าทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะเมื่อวานนะครับทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมื่อวานนี้นะครับ แล้ว ยังไม่ผ่านเกิดการย่อตัวลงนะครับ การย่อตัวลงนั้น จึงทำให้เกิด สอง กรณีขึ้นนะครับ ก็คือสิ่งนี้ที่เกิดขึ้น หนึ่ง หรือ สอง ดี อ่า คุณ เจียมจันทร์ คุณเจียมจันทร์เชียร์ว่ากรณีที่ หนึ่ง หรือ สอง ครับ ถ้า หนึ่ง คือขึ้นต่อนะครับ ข้อ สอง ก็คือลงมาทดสอบเส้นแนวโน้ม เป็นการโทแบ็กนะครับ เป็นการโทแบ็กลงมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่ออีกว่า อ่า ถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่ หนึ่ง ก็คือขึ้นต่อไปเนาะ เพราะฉะนั้น ไฮ ที่ใช้ในการตัดสินตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไฮ ที่ใช้ในการตัดสินตรงนี้ก็จะอยู่ที่ ไฮ ล่าสุดนะครับ ไฮ ล่าสุด พัน สีอะไรดีล่ะ จะได้แจ่มแจ่มพื้นสีขาว <laughs> เราก็เลือกสีค่อนข้างจะลำบากนะครับ ว่า เอ๊ะ เราจะใช้สีอะไรดีมันถึงจะแจ่ม พันแปดร้อย สี่สิบเจ็ด เหรียญเมื่อวานนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด เหรียญเมื่อวานนี้จึงเป็นจุดตัดสินตรงนี้เลยนะครับ จุดตัดสินตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญว่าเป็นกรณีที่หนึ่งหรือ กรณีที่สอง นะครับ โอเคนะสมาชิกทุกท่าน เราก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้เห็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญอีกไหมนะครับ ถ้าเราได้เห็น เราก็ต้องรอดูว่าจะผ่านได้ไหม ถ้าทำ higher high เกิน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย นั่นก็หมายถึงราคาก็จะเป็นกรณีที่หนึ่งนะครับ ราคาก็เป็นกรณีที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า ผ่านไปไม่ได้ นะครับ ผ่านไปไม่ได้ ก็จะเป็นกรณีที่สองนะครับ ซึ่งกรณีที่สองแน่นอนว่าเป็นการย่อตัวลงมาเพื่อทดสอบ เส้นเทรนลายเดย์สีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ายืนยันว่าก็จะเป็นการ โทแบ็กลงมานะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าเจ้าเส้นเทรนสีน้ำเงินเส้นนี้ จะรับอยู่ไหมนะครับ เมื่อมีการทดสอบตอนนี้เส้นเทรนสีน้ำเงินเส้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณ ประมาณประมาณประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้เราก็เลยต้องเขียนเอาไว้เลยครับ เพื่อเตือนจิตเตือนใจของเรานะครับ ว่าถ้ามันจะลงมา มันจะลงมาที่ หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบ เหรียญ นะครับ ซึ่งเป็นเส้น trend line สีน้ำเงินลาย day นั่นเองนะครับ การทดสอบนี้ถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูว่าจะสามารถรับอยู่ไหมนะครับ ส่วนแนวต้านถ้าเกิดผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญได้แน่นอนครับ เราก็จะไปเจอกันที่ฟิโบนัชชีเมื่อวานนี้ฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เราก็ตีเลยครับฟิโบนัชชีนะครับ ง่ายๆครับ เราก็หาฟิโบนัชชีเลยครับว่าแนวต้านจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตีไปเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนาะ ลากมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย อึ๊บ อ่า เรียบร้อย เราจะเห็นว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ส่วน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก นะครับ สามแนวต้านนี้จึงเป็นแนวต้านที่สำคัญ เราก็เขียนไว้เลยครับ พัน อาจจะขึ้นต่อก็อยู่ที่พัน อ่า ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญได้เนาะ ไฮ เพราะฉะนั้น สามสิบแปดจุดสอง ก็ ก็ไม่ ไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่มีแล้วเนาะ ก็จะไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แนวต้านต่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบนัชชีนั่นเอง ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ถัดไปก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะครับ เราก็สามารถเอาฟิโบนัชชีมาหาแนวรับแนวต้านกันได้ต่อไปตามนี้เลยครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกัน ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ สอง ตัวแล้วครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ เข้าใจกด ห้า มา สอง ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ นะครับตอนนี้เราต้องลุ้นระหว่างกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สอง ซึ่งเจ้ากรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองเนี่ย มันก็ ต้องรอดู รอดูด้วย จุดไฮเมื่อวานนี้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนั่นเองนะครับ โอเคนะทุกๆท่าน วันนี้ก็รอดูง่ายๆแค่นี้ครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ โอกาสที่จะย่อลงไปทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญก็มีค่อนข้างมากนะครับ ก็มีค่อนข้างมาก แล้วก็เพราะเป็นการโทรแบ็กเนาะ แล้วก็โอกาสที่จะเด้งกลับก็คือการที่จะขึ้นต่อนั่นหมายถึงต้องทะลุ หนึ่งพันแร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญให้ได้ก่อน ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญทำ higher high ด้วยทฤษฎีดาวก็บอกว่าจะไปต่อ การไปต่อก็จะไปเจอกันที่ ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นด่านแรกครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เนาะ ทะลุ สี่สิบเจ็ด เจอ ห้าสิบสี่ ทะลุ ห้าสิบสี่ ได้เจอ หกสิบสาม นี่ก็คืออารมณ์ของตลาดในวันนี้เลยนะครับทุกท่าน ส่วน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถ้ารับไม่อยู่ทะลุลงไป ไปเจอกันที่เท่าไหร่ต่อ เราก็ค่อยว่ากันให้มันทะลุก่อนนะครับ ให้มันทะลุก่อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นเส้นเทรนเนาะ ถ้าหลุดลงไปเนี่ยแน่นอนครับ มันก็จะลงไปค่อนข้างลึก ก็ไปเจอกันที่แนวรับจิตวิทยาเลยละกันครับ เอาง่ายๆ แนวรับจิตวิทยาก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับ ตัวเลขกลมๆให้ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดที่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จะไปไหน ก็ต้องใช้ ฟิโบนัชชี เพื่อที่จะหาแนวรับจาก ฟิโบนัชชี นะครับ ทั้ง extension หรือจะใช้ อ่าก็ต้องใช้ extension เนาะ retracement ที่เราหากันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกท่านเข้าใจตรงกัน ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละ ห้า ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ นะเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ แล้วทีนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกสมาชิกทุกท่านว่า เพจของเรานะครับ เพจของเราเป็นเพจของการสอนนะครับ เพจของเราเป็นเพจของการสอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรวดเร็วในการสอนจึงมีไม่เยอะ เพราะว่าถ้าเราไปเร็วๆ สมาชิกที่มาเรียนรู้กับเราก็จะไม่เข้าใจ ก็จะเกิดความไม่เข้าใจขึ้น ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการความรวดเร็ว ท่านไม่ใช่สมาชิกของเราหรอกครับ ดังนั้นเนี่ยท่านก็ลองไปติดตามเพจที่เขารวดเร็วได้นะครับ เพราะว่าเพจผมไม่ใช่เพจของการส่งสัญญาณส่งทราย ส่งซิกใดๆไม่ครับเพจของผมเป็นเพจของการเรียนการสอนสมาชิกเข้ามาเข้ามาเพื่อเรียนรู้ฝึกฝนกันแบบฟรีๆนะครับ ทุกท่านมาฝึกฝนด้วยใจ ฝึกฝนกันแบบฟรีๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องค่อยๆเดิน เราต้องค่อยๆสอน เพราะหลายๆท่านเข้ามาใหม่ ถ้าเราสอน ถ้าผมสอนแบบเร็วๆ ก็คงจะไม่เข้าใจนะครับ ถามบอกคุณยุทธสอนเร็วได้ไหม ได้ครับ ทำไมไม่ได้นะครับ ในเมื่อมีความรู้อยู่ ทำไมจะพูดเร็วไม่ได้ พูดได้ครับ แต่ว่าด้วยด้วยหลักการด้วยจุดประสงค์ของเพจของเรา ซึ่งจะเป็นการสอนสมาชิกแบบฟรีๆที่หน้าเพจด้วยหนังสือที่ใช้ในการเรียนรู้เล่มนี้ ดังนั้น จึงไปเร็วและไม่มีประโยชน์อะไรครับ เราต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกที่เข้ามา เราต้องการแบ่งปันกันแบบฟรีๆ ดังนั้นใครที่ต้องการการเรียนการสอนที่รวดเร็ว อยากรู้เร็วๆ พูดห้านาทีจบเลยได้ไหม ได้พูดได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้น ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเข้ากลุ่มไหนเราก็ต้องรู้ว่าจุดประสงค์ของกลุ่มเขาเป็นแบบใด เขาต้องการอะไร เขาต้องการแบ่งปันให้ผู้คน เขาต้องการสอนให้ผู้คนที่เข้ามา ดังนั้นการไปเร็วจึงไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับคนที่มาเรียนรู้เลย จริงไหมครับสมาชิกทุกท่าน ดังนั้นคุณยุทธขอสอนแบบพูดย้ำๆไปช้าๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับส่วนท่านใดที่เข้าใจแล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวเองที่จะไปฟังเพจนู้นเพจนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากอยากได้ความรวดเร็ว อย่าลืมว่าเรามีคอร์สเล่นรอบทำกำไร ซึ่งมีความรวดเร็วแม่นยำมากๆให้กับสมาชิก เสิร์ฟสมาชิกอยู่ในเวลานี้ คอร์สฝึกฝน KTS กุญแจพลิกชีวิตครับ เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว เปิดให้เรียนรู้แล้ว ใครต้องการความแม่นยำ ความรวดเร็ว เล่นรอบทำกำไรกับตลาด คอร์สนี้เหมาะสมกับท่านมากๆครับ ท่านลองสมัครดูแล้วท่านจะรู้ว่ามันว้าวแค่ไหนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดเกินจริงครับ แต่อันนี้คือความจริง ดังนั้นท่านคงต้องเสียเวลาที่จะมาเรียนรู้กับคอร์สเล่นรอบทำกำไรของทางเพจของเราแล้วนะครับ เพราะเป็นคอร์สที่ advance นำมาเล่นรอบกันแบบรวดเร็ว แม่นยำ เที่ยงตรงนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจาก สี่ อินดี้ที่จะนำมาใช้ในการประยุกต์ร่วมกันแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ แล้วคอร์สนี้ที่สำคัญใช้ในการเล่นรอบทองคำแท่งไทยได้แบบชะงักเลยนะครับ ได้แบบสบายๆ บางท่านบอกว่าเล่นทองคำแท่งไทย กลัวค่าเงินบาท กลัวความผันผวนของค่าเงินบาท ผมบอกได้เลยว่าเทคนิคจากคอร์สเล่นรอบทำกำไรกุญแจพลิกชีวิตของเราสามารถใช้ได้สบายๆ ไม่ต้องสนใจค่าเงินบาทใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถทำได้แบบนั้นนะครับ ด้วยการวิเคราะห์ใน TikTok ท่านก็จะเห็นเลย ถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองไปติดตาม TikTok ของเฮียยุทธ The Search เทรดทองดูนะครับ ท่านจะเห็นว่าใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้มทองคำแท่งไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีค่าเงินบาทมาเกี่ยวข้อง เราใช้แค่เทคนิคเล่นรอบทำกำไร KTS ตัวนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทักไปเลยครับที่แอดมิน ไลน์ at thesearch ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมโบนัสพิเศษ consult ฟรี หนึ่ง ครั้งครับ กับทุกท่านที่สมัครภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ คอร์สเราจะเรียนกันในวันที่ สิบ มีนาคม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ